อันนี้กระดาษสปอนเซอร์นะฮะเนี่ยสยามพลาให้มาสยามพลา ยิงนามันเหมือนตัวโน้ตเนาะ
อืม พี่จันว่ายากเพราะอะไรฮะ
คือคนวาดนาถ้าเป็นวาดแบบ สมัยเรียนอ่ะวาดแล้วมันก็ แค่นาเนาะ แต่ที่ทำไงนาที่มันจะแสดงความรู้สึกถึงชาวนา นึกถึงข้าว นึกถึงนกนึกถึงอากาศนึกถึงสิ่งแวดล้อม แล้วแบบ เงียบเงียบเรียบเรียบง่ายๆ เนี่ยยาก เดี๋ยวนี้การวาดเหมือนอ่ะ ไม่ยาก การวาดให้ดีอ่ะยาก
ครับ
วาดให้เป็นอาร์ตยาก ลืมให้จับเวลา มันจะมีนกตัวหนึ่งที่ชอบ บินเข้ามาในนาผมแล้วมันจะมีกิ่งไม้อะไรสักอย่าง ที่พาดอยู่ในนาอย่างเงี้ยนะครับ แล้วนกก็จะมาเกาะ ก็คือนกกระยาง แล้วนาแปลงเนี่ยมันยัง เหลือแอ่งน้ำอยู่แอ่ง
อืม
มีปลาตัวสุดท้าย ปลาตัวสุดท้ายอยู่นี่ฮะ
ปลาอะไรครับ
ปลาซิวนี่แหละปลากระดี่อะไรเงี้ย ซึ่งนกกำลังจะตัดสินใจว่า จะกินมันดีหรือเปล่าหรือจะเก็บมันไว้ แล้วก็ พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินก็จะมีแสง สีส้มๆ ทาบทาลงมาในนาแปลงนี้ มีดวงอาทิตย์ โอเค ดินสอหาย นี่ดินสอนะ อันนี้เป็น1 5 5ได้เป็นคนที่5นะครับ งานชื่อนิเวศสุนทรี งานซีรีส์เนี่ยมันจะเคยเป็นภาพพิมพ์ชุดนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ ซึ่ง สมัยที่เริ่มทำอันเนี้ย ทุกคนจะตกตื่นใจกันเพราะว่า เวลาทำภาพพิมพ์ขนาดใหญ่คนจะแปลกใจ โอเค ใส่กระบอกเลยครับ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ก๊อปปี้ก่อน อาจารย์คน